สวัสดีครับชาวราศีมังกร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกร สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวมังกรลัคนามังกรในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนกรกฎาคม 2565 นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดอย่างไรกับตัวคุณกันบ้างเนาะเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอด Line ID มาได้ที่ user boopaya 59นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่ได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่จะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรไพ่ใบแรกนะครับได้ไพ่ The Empress แล้วก็ราชินีถือดาบ ไพ่ Six of Wands ไพ่ Three of Swords ไพ่ใบสุดท้ายแถวบนนะครับได้ไพ่9ถ้วยเดี๋ยวเรามาดูจิตใต้สำนึกของเขาคนนั้นกันต่อว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับ ไพ่ใบแรกแถวล่าง4ดาบ ไพ่ Seven of Cups ไพ่ The Hermit ไพ่ The Sun แล้วก็ไพ่ Eight of Wands นะครับอิทธิพลใต้สำรับได้10เหรียญโอเคครับ ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาอ่านพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับ รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ไพ่ใบแรกของเขาคนนั้นได้ไพ่ Six of Wands เกิดขึ้น Six of Wands นี้นะครับแปลว่าเขาอาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางที่กำลังจะมีความรู้สึกดีๆมีความหวังใหม่มีในเรื่องของการเติมเต็มความรู้สึกดีๆความหวังที่ทำให้เกิดความรู้สึกดีทำให้สามารถก้าวไปสู่สิ่งที่ดีอนาคตข้างหน้าอะไรที่มันเป็นอุปสรรคเป็นปัญหาเนี่ยเขาจะค่อยๆคลี่คลายและก็ เคลียร์สถานการณ์ได้กับความรักความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นคุณนะครับสามารถที่จะเอาชนะใจเขาได้ถ้าตัวคุณเองกำลังทำพฤติกรรมที่ถูกต้องตามที่ไพ่บอกมีโอกาสที่ตัวคุณอาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางที่มีชัยชนะความสำเร็จได้รับการยอมรับกับสิ่งต่างๆที่เขาจะมอบสิ่งดีๆให้กับตัวคุณได้นะครับอะไรที่มันติดขัดมันติดค้างมันรู้สึกไม่โอเคหรือมีอะไรที่มันผิดใจกันมาในอดีตเนี่ยจะค่อยๆเคลียร์ปัญหาแล้วก็ลงตัวได้ในที่สุดนะครับและคุณกับเขาก็ยังสามารถที่จะเป็นคู่กันได้ขอให้คุณพยายามอดทนแล้วก็อดกลั้นแล้วก็พยายามเดินทางที่ถูกที่ควรนะครับแล้วคุณก็จะเจอความสุขความหวังที่รอคอยได้อิทธิพลของเขานะครับอาจจะให้การยอมรับนะครับกับตัวคุณมากขึ้นถ้าตัวเราเองพยายามปฏิบัติตามสิ่งที่ควรจะต้องทำเนาะ อิทธิพลของไพ่นะครับขึ้น The Empress เกิดขึ้น The Empress เนี่ยแปลว่าสิ่งที่คุณสามารถเอาชนะใจเขาได้เนี่ยจนถึงขั้นเป็น The Empress เลยนะ เพราะถ้าเกิดเขากำลังรู้สึกว่าวางใจกับตัวคุณมากขึ้น ให้ความสำคัญกับตัวคุณมากขึ้น เขารู้สึกว่าเปิดรับพลังงานดีๆจากตัวคุณมากขึ้น ชาวมังกรนี่จะเข้าวินเลยทีเดียวนะครับ เป็นอะไรที่สามารถที่จะแบบเหมือนประสบความสำเร็จได้ดีเลย เพราะเขาอาจจะแบบเหมือนให้ความสำคัญกับตัวคุณ เพราะ The Empress เนี่ยแปลว่าผู้ที่มีความสุขความหวังการเติมเต็มที่ดี และยังเป็นคนที่โชคดี ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศชาย เพศหญิง หรือเพศทางเลือก คุณมีโอกาสจะประสบความสำเร็จได้ดีเลย เพราะไพ่ The Empress คือไพ่ของความสุข และก็ความสมหวัง ถ้าคุณทำให้เขารู้สึกว่าเปิดใจยอมรับกับทุกสรรพสิ่งได้นะครับ เพราะว่าไพ่ใบนี้คือ9ถ้วย 9ถ้วยเนี่ยแปลว่าเขามีความรู้สึกเบิกบานใจ มีความรู้สึกแบบไม่ต้องมากังวล ไม่ต้องมาวิตก ไม่ต้องมาถูกกดดันอะไรจากตัวคุณทั้งนั้น มันเลยทำให้เกิดความ relationship ต่างๆนั้นมันดูแบบลื่นนะครับ มันไม่ต้องสะดุด มันไม่ต้องมาติดขัดอะไร แล้วก็มีความไว้เนื้อเชื่อใจกัน มีความรู้สึกที่มีความเท่าเทียมกัน ไม่ได้รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งขาด อะไรแบบนี้เป็นต้น มันทำให้เกิดความสุขความหวังที่ดีมากๆเลยนะครับ แต่ฟังแบบนี้อย่าเพิ่งเคลิ้ม เพราะมันยังมีไพ่ของความผิดหวังมาอยู่2ใบ แต่2ใบนี้มันแปลว่าคุณอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง ขึ้นราชินีถือดาบ อันนี้ขึ้นราศีธาตุลม กุม ตุล เมถุนนะครับ อาจจะเป็นสัญลักษณ์ที่อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ อาจจะมีอารมณ์ มีความรู้สึกที่อาจจะมีความอยากได้ มีความรู้สึกที่แบบเอาแต่ใจนิดนึงกับการคิดการตัดสินใจ บางทีก็ใช้อารมณ์บ้าง บางทีก็ใช้ความรู้สึกของตัวของ เราเอง หรือเขาเองก็ได้ไพ่มันอาจจะสลับกันไม่ว่าเป็นคุณหรือเขาก็ได้ ที่อาจจะใช้อารมณ์จนเกินไป อาจจะทำให้เกิดลักษณะของการที่มีปัญหา มีความรู้สึกที่มันมีความขัดแย้ง มีเคมีที่ไม่เข้ากันนะครับ แล้วก็เกิดการทะเลาะกันโต้แย้งกัน หรือมีปัญหามีประเด็นจุดประเด็นกันอะไรแบบนี้เป็นต้น ทำให้เกิดความรักความสัมพันธ์นั้นมีปัญหาจนถึงขั้น3ดาบ3ดาบแปลว่าความผิดหวัง ความอ้างว้าง ความโดดเดี่ยวนะครับ ราชินีถือดาบเนี่ยนิยามของไพ่ราชินีถือดาบคืออ้างว้างโดดเดี่ยว ขาดแคลน ถามว่ามันถึงขาดแคลน เพราะราชินีถือดาบนะครับ เกิดอยู่ในตำนานของราชินีที่เป็นฤดูหนาว ฤดูหนาวของยุโรปเนี่ยหนาวเหน็บเย็นชา แล้วก็ไร้พืชพันธุ์ธัญญาหารนะครับ ไม่มีพืชพันธุ์ธัญญาหารที่ไหนโตได้ มันก็คือพูดง่ายแต่ถ้าตีปริศนาในไพ่บอกว่าก็คือความขาดแคลน และมันเกี่ยวอะไรกับความขาดแคลนด้วย คือถ้าเกิดคุณไม่ได้เรียน horasat คุณไม่ได้เรียนไพ่ คุณจะไม่รู้หรอกว่า ทุกใบของไพ่หรือทุกธาตุของไพ่มันมีคำปริศนาแฝงอยู่ อยู่ที่ว่าใครนักพยากรณ์คนไหนจะเอาออกมานะครับ ในการคำพยากรณ์ตีคำพยากรณ์ได้แตกมากกว่ากันนะครับ ผมก็ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอก แต่ก็คืออยากจะบอกว่าราชินีถือดาบเป็นคนที่รู้สึกเหมือนแบบอยากเอาชนะนะครับ มีอีโก้ แล้วก็ค่อนข้างที่จะต้องการอะไรที่มันเป็นความเถนตรงนะครับ ดาบนี่ตรงดิ้งเลย เห็นไหมครับ เป็นอะไรที่เหมือนแบบว่าต้องไม่บิดพริ้วนะครับ ทำอะไรต้องถูกต้อง ต้องมีนอกไม่มีใน ราชินีถือดาบมันดีนะครับ แต่รู้สึกว่าอีกคนหนึ่งจะอึดอัดมากกับการที่จะต้องอยู่กับราชินีถือดาบ หรือราชาถือดาบ มันเป็นอะไรที่ถูกบังคับ ถ้าผู้ชายแปลว่าบ้าอำนาจ ผู้หญิงแปลว่าจุกจิกกวนใจ แปลว่าเหมือนแบบใช้อำนาจในการแบบสะกดข่มเกินไป หรือพยายามที่จะต้องแบบ control กับคู่มากจนเกินไป คือนิยามของคนสมัยก่อนคือคนที่ผู้ชายกลัวเมีย นั่นคือนิยามของราชินีถือดาบนะครับ เป็นคนหึงโหด เป็นคนที่แบบเหมือนอะไรที่ทำให้เกิดลักษณะของการที่ต้องสะกดข่มอีกฝ่ายหนึ่งจนทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียความมั่นใจ อะไรแบบนี้เป็นต้น แล้วก็ทำให้เกิดความรู้สึกกดดัน แล้วก็ไม่มีความสุขในชีวิตคู่ เพราะอะไร บางทีสาเหตุนะครับ มันไม่ได้เกิดจากตัวของ ฝ่ายนั้น 100% มันอาจจะเกิดจากฝ่ายเราในบางครั้งก็ได้ หรือราชินีถือดาบต้องลุกขึ้นมาเป็นราชินีถือดาบ เพราะบางทีตัวคุณเองเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ริเริ่มก่อน เพราะว่าอะไรครับ การที่คนบางคนเนี่ยนะครับ อาจจะเป็นคนที่แสนดี เป็นภรรยา เป็นสามีที่แสนดี แต่กลับไม่เห็นคุณค่า กลับไปหาเศษหาเลยกับคนอื่น อะไรแบบเนี้ย ทำให้เขาต้องลุกขึ้นมาปฏิวัติ มันก็เป็นไปได้ อยู่ที่ว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็นแบบไหน แล้วอีกคนหนึ่งเป็นแบบไหน เราต้องดูด้วยนะครับ ทุกอย่างเราต้องดูก่อน แต่ยังไงราชินีถือดาบถ้าปรากฏขึ้นมาแปลว่างัดไม้แข็งละ ไม้อ่อนใช้ไม่ได้กับราชินีถือดาบนะครับ ก็แปลว่าแตกหักเป็นแตกหักไม่ยอมประมาณนั้น อันนี้ก็คือไม่มีตรงกลางอะราชินีถือดาบ ดังนั้นก็ต้องพยายามอดทนนิดหนึ่งกับการคิดการตัดสินใจ ควรจะต้องมีเหตุและก็ผลก่อน เพราะถ้าเกิดคุณฟันยับสุดท้าย มันจะเกิดลักษณะของความอ้างว้าง ความโดดเดี่ยว แล้วสุดท้ายเราก็จะไม่มีความสุข เพราะว่าอะไร เพราะว่าในห้องเนี่ยไม่มีใครอยู่แล้วนะครับ มีดาบที่ถูกทิ่มแทง มีสายฟ้าที่ฟาดลงมา มีแต่ลม มีแต่พายุ มันเป็นอะไรที่เป็นตัวแทนของความรู้สึกว่าว่างเปล่า ร้าง ความรักมันไม่มีการเจริญเติบโตอะไรต่อไปแล้วมันคือการจบสิ้นประมาณนั้นดังนั้นอยากจะบอกว่าถ้าเราพยายามใช้อารมณ์มากเท่าไหร่นะครับมันก็จะเกิดลักษณะของความแปรปรวนความรู้สึกที่มีความขัดแย้งความผิดหวังเข้ามามากเท่านั้นสุดท้ายนะครับเขาก็อาจจะอยากปลีกวิเวกเขาก็ไม่อยากคุยกับคุณหรอกเพราะคุยกับคุณทีไรก็ต้องใช้เหตุผลต้องใช้อารมณ์ต้องใช้อะไรในเรื่องของการนำทางชีวิตมากจนเกินไปนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะต้องจุกจิกจู้จี้ไปซะทุกอย่างประมาณนั้นอะไรแบบนี้มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าแบบอยู่กับคุณแล้วเพลียเหลือเกินนะครับไม่ไหวอ่ะ ประมาณนั้นดังนั้นก็คือเราก็ควรจะต้องหยุดนิ่งบ้างสงบนิ่งบ้างพยายามทำสมาธิทำภาวนาจิตใจบ้างอย่าไปอะไรมากจนเกินไปนะครับแต่คนบางคนก็จะบอกว่าแล้วหนูต้องถึงขั้นบวชชีไหม <laughs> หรือว่าต้องเป็นบวชเป็นพระก่อนไหมถึงจะต้องแบบนิ่งพอ คือ คุณกำลังแบบมันสุดโต่งอะเนาะถ้าพูดเล่นๆมันก็ได้อยู่แต่ถ้าพูดเอาจริงอะ คุณสุดโต่งเกินไปไง นะครับคนที่อยู่ทางโลกไม่ได้คุณถึงจะต้องไปอยู่ทางธรรมนะครับมันแปลว่าบางทีคุณก็ยึดมั่นในคุณธรรมจนเกินไปอันนี้ในดวงชะตาก็ดูได้นะครับเราต้องดูในแผนที่ของดวงชะตานะมันถึงจะรู้ได้ว่าคุณเป็นคนที่ยึดติดยึดมั่นแค่ไหนการยึดติดยึดมั่นเนี่ย พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้เลย ทางสายกลางดีที่สุดถ้าคุณตึงเกินไปมันก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นดูอึดอัดไปหมดแต่ถ้าเกิดคุณหย่อนเกินไปทุกอย่างมันก็จะเหลวมันก็จะไม่เป็นท่าไปหมดเลยนะครับไม่ใส่ใจไม่ดูแลอะไรทั้งนั้นอันนี้ก็เหลวเกินไปแต่ถ้าเกิดคุณเดินสายกลางนะครับมันแปลว่าพอดิบพอดีอยู่กับใครก็เข้ากับคนนั้นได้อยู่กับคนนี้ก็เข้ากับคนนี้ได้มันมีแต่ความสุขความ happy แต่ถ้าเกิดคุณตึงเกินไปไม่มีใครอยู่กับคุณได้เพราะอะไรเพราะไม่มีใครทนความอึดอัดของคุณได้ราชีถือดาบก็คือสายที่ตึงเกินไปในทางพุทธศาสนาแต่ถ้าเกิดใครอยู่ศาสนาคริสต์หรืออยู่ในศาสนาอิสลามนะครับคุณก็อย่าเพิ่งแบบดราม่าว่าทำไมยกคือศาสนาทุกศาสนาเขาสอนให้คนเป็นคนดีได้คุณอยู่ศาสนาอื่นแต่คุณใช้ เขาเรียกว่าอะไรนะหลักปรัชญาตรงนี้ได้ไม่ได้แปลว่ามันต้องเข้าศาสนาไม่เกี่ยวกับศาสนาแต่พุทธศาสนาเขาแค่ยกตัวอย่างให้เห็นว่าการเดินสายกลางดีที่สุดเท่านั้นเองนะครับประมาณนั้นดังนั้นเนี่ยทุกอย่างเราต้องปรับต้องเปลี่ยนทางสายกลางคือจริงๆมันต้องเป็นไพ่ The Justice นะครับแต่ Justice ไม่ได้ขึ้นก็ไม่เป็นไรแต่ยังไง Justice ก็เป็นไพ่แก้อยู่แล้วถ้าเกิดคุณใช้ The Justice เข้ามามันก็จะทำให้เกิดความสมดุล balance ได้ดีก็คือทางสายกลางนั่นเองเนาะคุณก็จะได้ความสุขความสมหวังอะไรที่นิ่งได้เงียบได้ก็นิ่งก่อนเงียบก่อนมันก็จะทำให้ทุกอย่างนั้นโอเคกว่านี้นะครับไม่ต้องตอบโต้ทุกกรณีก็ได้เนาะอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่ยัง sensitive ในเรื่องของภาวะจิตใจอะไรที่ยังรู้สึกว่าเรายัง control ไม่ได้นิ่งไม่ได้เราก็ควรที่จะต้องพยายามค่อยๆเป็นค่อยๆไป ปรับรูปแบบไปทีละเล็กทีละน้อย พยายามเข้าใจตกผลึกกับความรู้สึกกับความรักความสัมพันธ์ไพ่ The Hermit ไพ่ The Hermit แปลว่าฤาษี ฤาษีเนี่ยเป็นคนที่ขึ้นไปแสวงหาความหลุดพ้นที่บนยอดเขา แล้วเขาก็ได้อยู่กับคนเดียวนะครับ อยู่ตัวเองเนี่ยคนเดียว แล้วได้ตกผลึกกับทุกสิ่งทุกอย่าง ได้เรียนรู้กับทุกสรรพสิ่งที่ผ่านมา ทำให้เกิดความเข้าใจ การแตกฉาน การเข้าใจ แล้วคุณจะเดินสายกลางได้นะครับ เพราะ Hermit มาแล้วคุณสามารถปลดล็อกนะครับ ปลดล็อกกับอะไรหลาย ๆ อย่างกับชีวิตของคุณได้ อะไรที่มันยังเลือกทางเดินไม่ได้เนี่ย คุณก็จะสามารถเลือกทางเดินได้ ถ้าคุณรู้จักหยุดนิ่ง และพยายามที่จะต้องเรียนรู้ปรับทุกอย่างให้เข้ากันกับตัวเขาให้มากขึ้นอีกหน่อยนะครับ ปัญหาอุปสรรคของคุณจะสามารถมีความสุขความหวังการแก้ไขปัญหาที่ดีได้จากไพ่ The Sun นะครับ คุณพยายามเติมเต็มความรู้สึกดีๆให้กับตัวเอง เติม passion ให้กับตัวเองมากๆ เติม passion ให้กับเขามากๆ ถ้าเราหมด passion มันก็จะทำให้เกิดความรู้สึกเบื่อหน่าย ความรู้สึกเหมือนแบบไม่มีอะไรละที่จะมีการกระตุ้นความรู้สึกระหว่างกันและกันเลยนะครับ อยู่ด้วยการเป็นหน้าที่ของกันและกัน มันก็จะรู้สึกแบบ เบื่อหน่าย ดังนั้นคือเราก็ต้องเติมเต็มความรู้สึกดีๆให้กับกันและกัน เข้าใจกับทุกสรรพสิ่งนะครับ The Sun แล้วก็ไพ่10เหรียญมา แปลว่าคุณยังมีโอกาสได้ commitment มีโอกาสที่ตัวคุณเองจะได้ความสุขความหวังการเติมเต็มความรักความสัมพันธ์ ได้รับการกลับมาของคู่ครองคนรักนะครับ ใครที่ห่างหายกันไป ใครที่มีประเด็นมีปัญหากันไป สามารถที่จะกลับมามีความสุขความหวังได้ ถ้าเรารู้จักปล่อยวางนะครับ ราชินีถือดาบไป แล้วพยายามที่จะต้องเหมือนกับเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเขาเอง แล้วคุณจะเป็นผู้ที่ถูกเลือกเพราะ The Empress นะครับ 10 เหรียญ แล้วก็ไพ่ The Sun มา แปลว่าคุณมีโอกาสจะลงหลักปักฐาน มีความสุขความหวัง มีการเอาชนะใจเขาได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะมีความรักที่ไปต่อได้ หรือสามารถมี commitment ต่อกัน หรือบางคนสามารถแต่งงานกันได้เลยก็ได้เช่นกัน ถ้าตัวคุณเองนั้นพยายามหยุดนิ่งแล้วฟังเสียงหัวใจ ตกผลึกเดินสายกลางนะครับ แล้วก็ไม่ไปจุกจิก ไม่ไปจู้จี้ ไม่ไปกวนใจอะไรกับเขาเยอะจนเกินไปนะครับ เราไม่ได้พูดนะครับว่าใครเป็นฝ่ายผิด ใครเป็นฝ่ายถูก ทุกอย่างมันไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถูก ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิด อยู่ที่ว่าเราต้องทำ balance แล้วก็สมดุลกับความรู้สึกของตัวเองได้มากแค่ไหนนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ